โอ้ดูสิครับเพื่อนๆอยู่กับอะไรเยอะแยะเลย ของเล่นนั่นเอง เราจะมาเปิดเจ้าสุนัขตัวนี้ สุนัขตัวนี้มันมีตัวเป็นสีเขียว นะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ คือเจ้า elephant ไปแล้วก็วิ่ง โอ้โห ตัวต่อไป ตัวนี้ครับเป็นเจ้าไดโนเสาร์แดนไทรเซราทอปส์ ตัวนี้คือแรปเตอร์ นะฮะ ตัวนี้คือเจ้าสุนัข นี่ก็ปิกาจู นี่ก็มังกี้ คิงคอง ไทรเซราทอปส์ แบรคิโอซอรัส เดินช้าๆนะครับเพราะตัวมันใหญ่ Orange นะครับ เป็นเจ้าส้มนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ บายบาย